พอดีกฎหมายนี้พอดีผมยังไม่ดูตัวร่างนะ ถ้าเป็นไปได้เอาฉบับร่างที่ยังไม่ได้ตัดนะให้ผม แล้วก็ผมอยากจะศึกษาแล้วก็จะเสนอถ้าหากว่าเป็นสสนะฮะเสนอง่าย แต่ว่าไอ้นายกจะรับรองไม่รับรองอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เพราะว่าการเสนอนั้นเสนอง่ายผมอยากเอาร่างนี้แล้วก็เสนอ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าพอถึงขั้นกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ การตัดร้อยกว่ามาตราใช่ไหมร้อย
ของกรมทรัพย์นี่133 มาตราตัดเหลือแค่25 มาตราเท่านั้นเอง
ก็แสดงว่าตัดร้อยกว่ามาตรา
ครับ
ผมยังไม่เคยเจอกฤษฎีกาทำงานที่ไหนนะครับ ตัดทั้งร้อยกว่ามาตรา
ครับ
นะครับ ผมยินดีนะพอดีผมบอกตรงว่ายังไม่ศึกษารายละเอียดนะ ผมบอกตรงว่าเรื่องของประมงนี่นะ อันที่จริงแล้วผมอยากจะให้เราลองดูนะครับว่าไอ้ปลาตัวหนึ่งนี่นะ มันขายออกมาเป็นแสนแสนฟอง นะ เพราะว่าไอ้ปลาทั้งทะเลสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งโลก
ครับ
แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นขาดแคลน เกิดจากการกระทำของมนุษย์ด้วยกัน ท่านสังเกตดูครับไอ้เรือประมงใหญ่ๆนะครับ เป็นตัวต้นเหตุไม่ว่าจะเป็นอวนตารุนตาเทียวอะไรต่างๆมาใช้ทำให้กวาดไอ้บรรดาทรัพยากรในทะเลนะตัวเล็กๆหายไปหมด
ครับ คุณหลีเพชรเข้าใจแล้วขอถามเรื่องกฎหมายอย่างเดียวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวขอไปทีเวลาเหลือน้อยหมอแวร์เชิญเลยครับเรื่องกฎหมายเอาไงฮะ
กฎหมายครับ ผมเห็นด้วย นะครับในกฎหมายหาก นำไปสู่ความเป็นธรรมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างรวมทั้งทรัพยากรชายฝั่งด้วยวันนี้ที่ผมพูดถึงกฎหมายนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งใน8เป็นไปได้นี่ผมอยากจะได้5
ครับ
ไมล์นะฮะ5 ไมล์คือประมาณ8 กิโลอันนี้เป็นเรื่องของประมงพื้นบ้านนอกจากนั้นเรือใหญ่ก็เอาไปนะครับแต่ว่าการใช้อุปกรณ์ที่ไปทำลายทรัพยากรในเนื้อหากฎหมายเหล่านี้ต้องมีอยู่ด้วยแต่ที่สำคัญยิ่งครับต้องยอมรับนะครับว่ามาตรการการปกป้องทรัพยากรชายฝั่งในการที่ไม่ทำลายทรัพยากรชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนี่ต้องยกนิ้วมือให้กับเครือข่ายประมงพื้นบ้านที่ต่อสู้มาตลอดนะครับและก็บางครั้งถูกยิงถูกอะไรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าในกฎหมายนี้ให้สิทธิ์ของชุมชนในการดูแลทรัพยากรอย่างน้อยนะครับเรือลาดตระเวนนี่จะต้องให้เครือข่ายของชุมชนเป็นคนดูแลร่วมกับหน่วยงานของรัฐนั่นก็คืออาจจะเรียกว่าตำรวจชายฝั่งก็ได้ครับซึ่งเป็นของชุมชนครับ
ครับ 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 ครับโอเคครับคุณถาวรเชิญครับ
ครับ
ครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะให้มีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในคณะกรรมการปกป้อง ดูแลฟื้นฟูหรือแม้แต่การจัดเก็บเงินส่วนหนึ่งเป็นกองทุนเพื่อที่จะดูแลพี่น้อง ประมงชายฝั่งเราเคยทำมาแล้วคือเรื่องของการ แก้ไขปัญหาที่ดินจนกระทั่งนำมาสู่เรื่องของการออกโฉนดชุมชนแม้ว่าเราจะออกได้เพียงแปลงสองแปลงแต่นั่นเป็นการเริ่มต้น เพราะการออกกฎหมายแต่ละฉบับ เวลาจริงๆนะฮะพี่น้องเกษตรกรครับดังนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาหรือถึงมือรัฐบาลถ้าใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ถ้าผมเป็นรัฐบาลให้คำมั่นสัญญาได้เลยว่าชุมชนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะ
ครับคุณวิบูลย์แถลงเชิญครับ
ครับขออนุญาตตอบ2ประเด็นนะครับ ประมงขนาดเล็กเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีนโยบายชัดเจนครับต้องได้รับการช่วยเหลือต้องมีแต้มต่อนะครับนั่นก็คือรูปมือกองทุนพัฒนา ทรัพยากรชายฝั่งนะครับนี่คือในประเด็นของพรรคที่ชัดเจนในประเด็นว่ากฎหมาย ตรงนี้ก็ยืนยันได้ชัดครับว่าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ต้นทางที่เป็นไทยรักไทย หัวใจคือประชาชนอยู่แล้วเอาไซอินอยู่แล้วคิดจากนอกเข้าในอยู่แล้วคิดจากประชาชนแล้ว ฉะนั้นเพื่อไทยต้องทำ Public Hearing ฟังว่าประชาชนต้องการอะไรฟังว่าประชาชนมีปัญหาอะไรแล้วเราจะต้องขับเคลื่อนผลักดันกฎหมายที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนครับนี่คือเพื่อไทยครับ
ครับขอบคุณครับคุณประวินมัย